มีเพื่อนท่านนี้ถามว่าเกม Bloody Roar มีไหมนะครับ ขอบคุณมากแล้วที่มาบอกนะฮะโอ้โหผมนึกชื่อเกมอยู่นานมากเลยนะครับใช่แล้วผมก็เจอนะครับผมเกม Bloody Roar นะครับว่าแล้วก็เล่นให้ดูกันสักหน่อยนะครับผม จับรอนเลย อุ้ย เอาแปลงร่างแล้วมามาต่อยต่อยถ้าไม่ตายกดยังไงลืมแล้ว ลืมแล้ว ลืมต้องเล่นยังไงนะลืมแล้วเอา ต่อยท่าเดิมไปก่อนนะครับ เนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วลืมนะครับ เนี่ยแก่แล้วนะครับ เนี่ย เอาลองดูใหม่ครับตาใหม่ครับจะกดท่าไม่ตายได้ไหมครับดูนะครับ หาอยู่หาอยู่ครับไม่รู้จะกดยังไงนะครับ เนี่ย แหม จับจับเอา เอาเหยียบอ๋ออันนี้เหยียบมอ นี่ไงท่าไม่ตายมาแล้ว อุ้ยยอ สุดยอด perfect เลยครับโอ้โห สนุกมากเลยครับใครอยากเล่นเกมแบบนี้ดูที่พิกัดที่ตะกร้าหรือช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ